ใช้เวลาทำนานมาก
เราไม่กลัวหายนะคะเพราะว่ายกไม่ไหว
ฮะเพราะว่าหนัก <laughs> คนเดียวไม่มีทางยกได้นะฮะ
ไม่มีทาง
อันนี้คือความพิเศษไฮไลท์ของงานหนึ่งอย่างเลย
อันนี้คือ Central Piece
ครับผม
ค่ะก็จะเป็นดอกไม้น้ำตาลสวยมากแล้วก็
สวยงาม
ดอกไม้จริงอยู่ข้างล่างแต่มองไม่ได้แตกต่าง
ใช่ครับอันไหนไม่รู้เลยว่าอันไหนคือเป็นดอกไม้น้ำตาลอันไหนดอกไม้จริงนะฮะละเมียดมากละเอียดอ่อนมากเลยครับป้าใหญ่ครับนี่แป๊บๆนี้
ค่ะ
S&P นี่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 43 แล้วครับ
ใช่
โอ้โห
ป้าใหญ่ทำตอน31
31
ค่ะ
ตอนนี้ 35
ตอนนี้37
37โอ้โหแป๊บเดียวเองนะครับก็คือเป็น 42 ปีที่ประสบความสำเร็จและจะก้าวเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
43 ด้วย
ค่ะ
นะฮะนอกจากที่แขกผู้มีเกียรติวันนี้จะมีโอกาสได้เข้ามาถ่ายรูปเค้กนะฮะทั้ง 43 ก้อนนะฮะไฮไลท์อยู่ตรงกลางนะครับ
แล้วก็มีสินค้าที่เรานำมา
มีสินค้าด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะนำมา ราคาพิเศษ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีแต่งหน้าให้เด็กๆแต่งหน้าเค้ก
อ๋อนึกว่าแต่งหน้าคน
แต่งหน้าคนก็ได้
<laughs> ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องแต้วด้วยนะครับผมน้องแต้วสวัสดีครับสวัสดีครับขอไปตื่นเต้นใช่ไหมเดี๋ยวจะคุยกับแต้วหน่อยนิดนึงตื่นเต้นใช่ไหม
เต้น ใช่ตื่นเต้นมากค่ะ
แต่ก็คือพี่ก็ละมุนแล้วอ่ะฟังแต้วอ่ะเมื่อคืนนอนตี 2นะฮะ
ทำไมคะ
ผู้จัดการบอกว่าแต้วนอนตี 2ซ้อมเปียโนอยู่
เขินอ่ะ
พอวันนี้มาเจอคนเขินเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เขิน
โอ้แต่สุดยอดมากถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับไม่เคยเห็นแต้วเล่นเปียโนโชว์ที่ไหนมาก่อนเลยนี่ครั้งแรกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เหมาะไปกันแต้วเป็นไงบ้างมีโอกาสได้เข้ามาภายในงานแล้วแต้วเห็นงานวันนี้รู้สึกไงบ้าง
หุยเป็นสวนดอกไม้คือเห็นงานแล้วก็ตื่นเต้นอลังการมากขนาดเล่นเปียโนก็เล่นไม่ออกเลยนะคะทีเดียวก็เดี๋ยวอยากจะเดินดูว่ามีอะไรยังไงบ้างสำหรับที่นี่ใช่
สวยเนาะ แล้ววันนี้มีของขวัญอะไรมามอบให้กับพี่ๆน้องๆนะฮะที่
ค่ะ
Central ปิ่นเกล้าไหมครับเป็นแฟน S&P อะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญใช่ไหมคะก็เดี๋ยววันนี้มีร้องเพลงให้ฟังนิดนึงค่ะแล้วก็
เอามีร้องเพลงด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวมีร้องเพลงค่ะ
เล่นละครเก่งแล้วยังจะร้องเพลงอีก
ก็
แล้วก็มีเปียโนอีกโอ้โห
เราลืมเรื่องเปียโนไปดีกว่าเอาเป็นว่า
ไม่เอาพี่จะพูดเรื่องเปียโน
เอาเป็นว่าเราลืมไปเขินสิ
รู้สึกเขินใช่ไหม รู้สึกเขินใช่ไหม
ใช่ใช่
และนี่ใกล้เทศกาลช่วงนี้เนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมก็จะเป็นช่วงที่พวกเราทุกคนเนี่ยก็จะเฉลิมฉลอง
ค่ะ ค่ะ
แอบต้องซื้อของให้กับคนพิเศษคนในครอบครัวหรือว่าคนรู้ใจแล้วเตรียมยัง
แต้วยังไม่ได้เตรียมแต่ว่าปกติจะเป็นธรรมเนียมกันอยู่แล้วเราก็จะไปหาที่เที่ยวหรือว่าร้านอาหารที่แบบที่เราชอบกันที่ถูกปากทุกคนแล้วก็จะแบบแค่มีเวลาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวก็โอเคแล้ว
ฮะ ครับ
ค่ะ
นะฮะก็อย่าลืมด้วยของขวัญนะวันนี้ช็อปไปได้นะ
ค่ะ
S&P มีเยอะมากนะ
อ๋อ เหรอคะ
คุกกี้แบบว่ากล่องน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปฝากเนาะไปให้แบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เอาไปฝาก เอามาให้พี่ด้วยก็ได้
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะน้องแต้วมาทั้งทีวันนี้เราไปดูบรรยากาศงานกันดีกว่าไหม
ดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าเราอยู่บนเวทีตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นหรอกว่าแต่
รู้ฉันรู้ใจ แต่เขา ฉันขอร้องยังไงที่คุณจะลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขามี เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่อยากจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอเขาเหงาใจในวันที่เราพบกันเธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจรู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งบอกรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจรู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ ช่วยกันร้องได้นะคะ รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง รู้ว่าใจเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตามันทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง เพราะฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจรู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป อยากจะขอร้องเธออีกครั้งบอกรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจรู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ รักฉันเถอะนะ ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเถอะนะ ทำให้เธอเสียใจรู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี ถามเธอ เพราะหัวใจฉันนั้นมีแค่เธอ
ขอบคุณครับ
ที่รัก มันก็มีแค่เธอ อีกขอบฟ้าก็รอเสมอ จนวันนี้เจอกัน จะไม่ยอมให้คนไหน พรากเธอไปจากใจฉัน รักและผูกพันไม่อาจจะสูญเสีย ไป อยากจะกุมมือเธอไว้อย่างนี้ อยากจะดูแลเธอทุกลมหายใจ อ้อมกอดของฉันเพื่อเธอเท่านั้นตลอดไป ต่อให้ตายตรงนี้ฉันก็ยอมหากจะทำให้เธอไม่เดินจากฉันไป เพื่อคำว่ารักฉันยอมทั้งนั้นไม่ว่าวันนี้เมื่อไรฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ คนที่ตามหากว่าจะพบ มันก็ไม่ง่ายได้ อยากให้รู้ให้จำเอาไว้ ฉันจะรักเพียงเธอ จะไม่ยอมให้คนไหน พรากเธอไปจากใจฉัน รักและผูกพันไม่อาจจะสูญ เสียไป เพื่อเธอเท่านั้นตลอดไป ต่อให้ตายตรงนี้ฉั ฉันก็ยอมหากจะทำให้เธอไม่เดินจากฉันไป เพื่อคำว่ารักฉันยอมทั้งนั้นไม่ว่าวันนี้เมื่อไรฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ อยากจะกุมมือเธอไว้อย่างนี้ อยากจะดูแลเธอทุกลมหายใจ อ้อมกอดของฉันเพื่อเธอเท่านั้นตลอดไป ต่อให้ตายตรงนี้ฉันก็ยอมหากจะทำให้เธอไม่เดินจากฉันไป เพื่อคำว่ารักฉันยอมทั้งนั้นไม่ว่าวันนี้เมื่อไรฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ หมดทั้งชีวิตหัวใจ ฉันทำทุกอย่าง เพื่อเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ